รักโบนะจ๊ะ
Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสของชาติปางก่อนที่ทำบุญมาด้วยกันทั้งเก่งและโบ ถึงชาตินี้ถึงได้มาเป็นคู่กัน มีอะไรหนักเบาต่างคนต่างนั่งคุยกันอย่าใช้อารมณ์
ผมจะพูดตลอดทางว่าเออเราได้แต่งงานกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมรักโบนะฮะ รักโบจริงๆ
จริงๆต้องบอกว่าโบภูมิใจในตัวพี่เก่งมากนะคะ เคย อ่านข้อความหนึ่งอะค่ะเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะให้ลูกเราเป็นยังไงอะค่ะให้เราหาผู้ชายแบบนั้น ซึ่ง คนคนนั้นก็คือพี่เก่ง
เธอคือรักที่ใจเฝ้าตามหา คนที่ฟ้า ให้มาเป็นคู่กัน เธอมาเติมเวลาที่มีค่าให้ฉันอย่างที่ฉันไม่เคยได้จากใคร มีเธอแล้วหัวใจไม่เคยเหงา ลืมความเศร้าเพราะมีเธอข้างกาย อยากให้รู้ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอมานานเธอเป็นเหมือนใจ ที่ขาดหายไป
ก็กว่าจะได้เจอก็เกือบจะท้อใจ เธอคือรักที่ใจเฝ้าตามหา คนที่ฟ้า ให้มาเป็นคู่กัน
เธอมาเติมเวลาที่มีค่าให้ฉันอย่างที่ฉันไม่เคยได้จากใคร มีเธอแล้ วหัวใจไม่เคยเหงา ลืมความเศร้าเพราะมีเธอข้างกาย อยากให้รู้ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอมานาน
ผมสัญญาครับว่า วันนี้ที่ผมอยู่อยู่ที่จุดจุดนี้ผมสัญญาว่าผมจะดูแลโบให้ดีที่สุดแล้วก็จะรักโบตลอดไปครับ